ตอนที่สามร้อยสามสิบเอ็ดแฟนคลับถูขวงทะลุร้อยล้าน สาวกถูขวงมืออาชีพมาแล้วจ้า ปุยไปอีกสองร้อยปี แค่อ้าปากก็รู้แล้วว่าเป็นสาวกถูขวง อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว ฉายานาม สาวกถูขวง ของเซินเจียรุ่ยนับว่าเป็นที่รู้กันทั่วทั้งโลกออนไลน์ ถึงขั้นที่มีชาวเน็ตซึ่งเป็นสาวกถูขวงเหมือนกัน ก็ตามมาอวยถูขวงบนพื้นที่แสดงความคิดเห็นด้วย เห็นได้ชัดว่าเซินเจียรุ่ยกลายเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณไปแล้ว ในพื้นที่แสดงความคิดเห็นหลายคนใช้การพูดซึ่งเซินเจียรุ่ยใช้ในครั้งก่อน มีใครทำได้อีกไหม เซินเจียรุ่ยกดไลค์และตอบกลับด้วยอีโมจิชนแก้ว มีใครทำได้อีกไหม ของถูขวงได้อย่างรากลึกในหัวใจของผู้คน ผ่านคำโฆษณาของเซินเจียรุ่ย ตอนนี้เป็นวันที่สามหลังจากเรื่องฆาตกรรมบนรถด่วนโอเรียนเอ็กซ์เพรสวางขาย และในเวลาสั้นๆเพียงสามวันยอดขายเรื่องฆาตกรรมบนรถด่วนโอเรียนเอ็กซ์เพรสก็ทะลุสิบล้านเล่มเป็นที่เรียบร้อย บรรดาร้านขายหนังสือได้เห็นพลังอันน่าสะพรึงกลัวในการขายหนังสือของถูขวงอีกครั้ง ขณะเดียวกันจำนวนแฟนคลับของถูขวงบนปู้ลั่วก็กำลังทะยานสู่หลักร้อยล้าน คาดว่าจะทะลุร้อยล้านภายในเวลาเพียงสองวัน จะเห็นได้ว่านี่คือความดีความชอบของเรื่องฆาตกรรมบนรถด่วนโอเรียนเอ็กซ์เพรส ผลงานชิ้นนี้เอาชนะใจแฟนนิยายสืบสวนสอบสวนรูปแบบดั้งเดิมจำนวนมากได้สำเร็จ เนื่องจากโปโรในหนังสือได้รับความนิยมสูงมาก จึงมีแฟนคลับซึ่งสันทัดการวาดภาพ ตั้งใจวาดภาพโปโรขึ้นมาจากคำบรรยายและคำแนะนำตัวละครของในนิยาย มีแบบสมจริง มีแบบการ์ตูน การปรากฏขึ้นของภาพเสมือนของโปโรเหล่านี้ แสดงถึงความรักของผู้อ่านและความสนใจอย่างกว้างขวางที่มีต่อโปโร และในช่วงเวลาสำคัญนี้เอง ยังมีข่าวว่าบริษัทผลิตภาพยนตร์และโทรทัศน์หลายแห่งมีความคิดที่จะซื้อลิขสิทธิ์เรื่องฆาตกรรมบนรถด่วนโอเรียนเอ็กซ์เพรส และติดต่อผู้จัดการของชูโคงไปด้วยเรื่องนี้ เรื่องนี้กระตุ้นความคาดหวังของผู้อ่านจำนวนมาก ถึงขั้นที่เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ ในความจริงแล้วบนโลกเรื่องฆาตกรรมบนรถด่วนโอเรียนเอ็กซ์เพรสก็ถูกนำไปฉายบนจอเงินหลายครั้งเช่นกัน เป็นผลงานที่เหมาะแก่การดัดแปลงเป็นภาพยนตร์อย่างยิ่ง ในออฟฟิศวาดการ์ตูน จินมู่เอ่ยถามหลินเยวียนอย่างยิ้มแย้ม ผมได้รับการสอบถามเรื่องลิขสิทธิ์มาเป็นจำนวนมาก จะลองพิจารณาดูสักหน่อยไหมครับ มีบริษัทที่ให้ความสนใจดัดแปลงเรื่องฆาตกรรมบนรถด่วนโอเรียนเอ็กซ์เพรสเป็นภาพยนตร์จริงๆแต่ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ การสอบถามเรื่องลิขสิทธิ์ที่จินมู่กล่าวนั้น หมายรวมไปถึงการ์ตูนเรื่องจิตวิญญาณสือจี และนิยายแปดเล่มอย่างคนขุดสุสาน หรือแม้แต่เรื่องกระบี่เทพสังหารก็ยังมีคนสนใจซื้อลิขสิทธิ์ ทั้งยังมีฆาตกรรมบนรถด่วนโอเรียนเอ็กซ์เพรสซึ่งเป็นผลงานชิ้นใหม่ล่าสุดอีก มีคนสอบถามเรื่องที่เกี่ยวข้องกับลิขสิทธิ์ภาพยนตร์และแอนิเมชัน เพียงแต่ที่ผ่านมาหลินเยวียนไม่ได้ตอบรับ เหตุผลที่ไม่ตอบรับนั้นเรียบง่าย หลินเยวียนกลัวว่าผลงานจะถูกทำเสียหาย ถ้าถูกดัดแปลงโดยไม่คงเค้าเดิมก็ออกจะน่าเสียดายลิขสิทธิ์เกินไป แม้ว่าตอนนี้หลินเยวียนจะยังชอบเงิน แต่ก็ไม่ได้ขัดสนเพราะฉะนั้นหลินเยวียนจึงให้จินมู่ตรวจสอบข้อมูลบริษัทสักหน่อย ถ้าหากบริษัทมีชื่อเสียงในทางที่ดี เขาก็สามารถขายลิขสิทธิ์ให้ได้ ตรวจสอบแล้วหรือยังครับ ตรวจสอบข้อมูลมาชัดเจนแล้วครับ มีบางบริษัทที่น่าเชื่อถือตัวอย่างเช่นบริษัทที่อยากซื้อลิขสิทธิ์ผลิตเรื่องจิตวิญญาณสือจี เป็นบริษัทผลิตแอนิเมชันอันดับสามของมณฑลชู ฝีมือของพวกเขานับเป็นแนวหน้าของวงการ อีกอย่างคือพวกเขาเสนอราคามาไม่ธรรมดาเลยครับ ครับ แล้วก็มีบริษัทผลิตภาพยนตร์และซีรีส์ชื่อว่าสือกวงโปรดักชั่น พวกเขาอยากซื้อลิขสิทธิ์เรื่องคนขุดสุสานตอนเมืองโบราณกลางทะเลทราย นี่เป็นเล่มแรกของหนังสือชุดคนขุดสุสาน เพราะฉะนั้นความต้องการในการซื้อลิขสิทธิ์จึงมีมากที่สุด ในสัญญาที่บริษัทนี้เซ็นกับเรา สามารถกำหนดผู้กำกับและนักแสดงได้ เป็นทีมที่ค่อนข้างมีฝีมือในวงการนี้ สามารถรับประกันความจริงจังในการถ่ายทำได้ อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ หลังจากการปรึกษาหารือระหว่างจินมู่และหลินเยวียน หลินเยวียนก็ตัดสินใจเรื่องลิขสิทธิ์บางส่วน อย่างไรก็ดีเขาตั้งกฎไว้อย่างชัดเจนว่าลิขสิทธิ์เหล่านี้ต้องจำกัดจำนวนปี ในโลกเดิมเนื่องจากนักเขียนเรื่องคนขุดสุสานติดลิขสิทธิ์ที่ทำไว้ แม้ว่าผลงานดัดแปลงภาพยนตร์จะโด่งดังเป็นพลุแตก แต่กลับทำรายได้ไม่มากส่วนเหตุผลโดยละเอียดทุกคนลองไปสืบค้นดูได้ ดังนั้นหลินเยวียนจึงระมัดระวังเรื่องลิขสิทธิ์อย่างมาก ตัวอย่างเช่นเรื่องคนขุดสุสานตอนเมืองโบราณกลางทะเลทราย แม้เขาคิดจะขายลิขสิทธิ์แต่จะให้เวลาเพียงสามปีเท่านั้น ภายในเวลาสามปีบริษัทซึ่งซื้อลิขสิทธิ์ไปสามารถถ่ายทำเรื่องนี้ออกมาเป็นซีรีส์ได้ ไม่ว่าพวกเขาจะถ่ายทำหรือไม่ถ่ายทำ หลังจากสามปีหลินเยวียนจะยึดลิขสิทธิ์คืนบริษัทนี้จะไม่สามารถดำเนินการถ่ายทำต่อไปได้ นอกเสียจากว่าพวกเขาซื้อลิขสิทธิ์จากหลินเยวียนอีกครั้ง แน่นอนลิขสิทธิ์ในการผลิตแอนิเมชันเรื่องจิตวิญญาณสือจีก็สามารถใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ได้เช่นกัน เวอร์ชันการ์ตูนของเรื่องนี้กำลังจะจบลงแล้ว การสร้างแอนิเมชันต่อนับเป็นทางเลือกที่ไม่เลวเลย ขณะเดียวกันก็ยังมีแผนเกี่ยวกับเรื่องฆาตกรรมบนรถด่วนโอเรียนเอ็กซ์เพรสเช่นกัน เรื่องเดียวที่ไม่มีใครยอมซื้อลิขสิทธิ์ก็คือฆาตกรรมโรเจอร์ แอคคอรอยแต่นั่นเป็นเพราะตัวผลงานปัญหาไม่ได้อยู่ที่หลินเยวียน เห็นได้ชัดว่าเสน่ห์ของเรื่องฆาตกรรมโรเจอร์ แอคคอรอยนี้อยู่ที่รูปแบบผู้เล่าเรื่องที่เชื่อถือไม่ได้ซึ่งถูกถ่ายทอดผ่านตัวอักษร รูปแบบผู้เล่าเรื่องที่เชื่อถือไม่ได้นั้นจำเป็นต้องใช้การอ่านถึงจะได้อรรถรส ฉะนั้นบนโลกจึงมีคำกล่าวที่ว่าคุณย่าเขียนเรื่องฆาตกรรมโรเจอร์ แอคคอรอยออกมาตั้งนานหลายปีบริษัทผลิตภาพยนตร์ใช้เวลาหลายสิบปี กลับคิดไม่ตกว่าจะถ่ายทำเรื่องนี้ออกมาอย่างไร รายละเอียดราคาอาจินไปเจรจาเลยครับ หลินเยวียนไหว้วานให้จินมู่ไปจัดการเรื่องนี้ หากราคาและเงื่อนไขเป็นที่น่าพอใจ ก็เพียงนำสัญญามาให้หลินเยวียนเซ็น ค่าลิขสิทธิ์เหล่านี้รวมกันก็เกินหลักร้อยล้านแล้ว นอกจากนั้นรายรับต่อปีของหลินเยวียนก็ทะลุร้อยล้านได้อย่างไม่ยากเย็น เมื่อผลงานของทั้งสามตัวตนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆรายรับของหลินเยวียนในตอนนี้จึงน่าสะพรึงกลัวขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน เห็นทีฉันน่าจะเรียกร้องเพิ่มได้สักหน่อย เมื่อคำนวณเงินที่จะได้รับจากการขายลิขสิทธิ์ หลินเยวียนตัดสินใจที่จะเปิดกว้างมากขึ้นในอนาคต และใช้ระบบในการปรับปรุงคุณภาพผลงานของเขาให้มากขึ้น ตัวอย่างเช่นภาพยนตร์ งั้นพวกไอเทมที่ช่วยยกระดับภาพยนตร์ของเขาทำไมไม่หยิบมาใช้ล่ะ ถึงอย่างไรสำหรับรายรับในปัจจุบันของหลินเยวียนแล้ว ไอเทมราคาไม่กี่แสนไม่กี่ล้าน นับว่าน้อยนิดจนไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึง หลินเยวียนกำลังตั้งสติปรับสภาพจิตใจ เรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับที่ในระยะนี้หลินเยวียนใช้ไอเทมจำพวกยาชูกำลังเพื่ออ่านหนังสือจำนวนมากด้วย เมื่ออ่านหนังสือมากเขารู้สึกว่าวิสัยทัศน์ของเขากว้างขึ้นมา เขาไม่ใช่เจ้าคนขี้งกอย่างที่เคยเป็นก่อนหน้านี้อีกต่อไป หลังจากที่ทัศนคติเปลี่ยนไปหลินเยวียนจึงลงมือจัดการอีกหลายเรื่อง ขึ้นเงินเดือนให้จินมู่ ขึ้นเงินเดือนให้หลัวเวย เพิ่มพื้นที่บันเทิงและเกมต่างๆในบ้าน เพิ่มเงินค่าขนมให้น้องสาว เปลี่ยนรถคันใหม่ที่ดีกว่าเดิมให้พี่สาว แล้วก็คิดสารตะไปมาเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ทำแค่สองสามเรื่อง แถมแต่ละเรื่องก็ล้วนเกี่ยวข้องกับการใช้เงิน ปัญหาแก้ได้ด้วยเงินไม่เรียกว่าเป็นปัญหา เมื่อก่อนหลินเยวียนดูหนังและเห็นนักแสดงกล่าวประโยคนี้เขามักรู้สึกว่าโกหกทั้งเพทว่าในตอนนี้เขาเริ่มจะเข้าใจประโยคนี้มากขึ้นแล้ว อย่างไรเสียหากสุ่มเลือกหนึ่งในสามตัวตนของหลินเยวียนในตอนนี้มา รายรับของแต่ละตัวตนก็น่าดูชมมากทีเดียว ต่อให้เป็นอิงจือซึ่งไม่ค่อยมีตัวตนสักเท่าไหร่นัก ลำพังเรื่องจิตวิญญาณสือจีบวกกับค่าลิขสิทธิ์ที่จะได้รับหลังจากนี้ ในเวลาหนึ่งปีน่าจะทำรายได้หลายสิบล้าน ขณะกำลังขบคิดเช่นนี้ จู่ๆหลินเยวียนก็ได้รับข้อความแจ้งเตือน ติ๊งต่อง ยินดีด้วย host ทำภารกิจบัญชีผู้ใช้ของถูขวงมีแฟนคลับทะลุหนึ่งร้อยล้านสำเร็จ ได้รับรางวัลเป็นกล่องสมบัติเงินหนึ่งใบ และกล่องสมบัติทองแดงสามใบ ตอนที่สามร้อยสามสิบสองเปิดสี่กล่องรวด กล่องสมบัติทองแดงสามใบและกล่องสมบัติเงินหนึ่งใบ ทำภารกิจซึ่งกินระยะเวลายาวนานและระดับความยากสูงเช่นนี้รางวัลตอบแทนจึงมีมากมาย เพียงแต่ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะเปิดออกมาเป็นอะไร ด้วยนิสัยของหลินเยวียนแล้วโดยมากเขามักจะรอเปิดรางวัลเมื่อมือขึ้น แต่ก่อนหน้านี้ก็เคยบอกไปแล้วว่าความคิดของหลินเยวียนเปลี่ยนไปเล็กน้อย บางครั้งกล่องสมบัติก็ต้องเปิดตอนออกมาสดๆร้อนๆ ทิ้งไว้นานไม่แน่ว่ากล่องสมบัติอาจเย็นชืดไม่น่าพิสมัย ฉะนั้นเขาจึงไม่คิดให้มากความเปิดซะเลย หลินเยวียนเอ่ยปากพร้อมกับความคิดเช่นนี้ เริ่มเปิดกล่องสมบัติทองแดงก่อน ระบบยินดีด้วย host ได้รับบทเพลง ร้อนรนหนึ่ง ร้อนรน อึ้งเพลงนี้ไม่เลวเลย สำหรับกล่องสมบัติทองแดงแล้วรางวัลนี้นับว่ามีมูลค่าสูงมาก หลินเยวียนไม่ได้คิดมาก เริ่มเปิดกล่องใบที่สองต่อ ระบบยินดีด้วย host ได้รับความสามารถพื้นฐานในการบรรเลงเครื่องดนตรีทุกประเภท ชั่วขณะนั้นหลินเยวียนสัมผัสได้ว่าในห้วงสำนึกของตนมีความรู้ด้านเครื่องดนตรีนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้น กีตาร์ไวโอลินกูเจิงฉินโบราณซอเออร์หู เขาเล่นได้อย่างละนิดหน่อย เอาเถอะ ครั้งนี้นิดหน่อยจริงๆทั้งหมดล้วนเป็นความรู้ความเข้าใจระดับพื้นฐาน ที่เรียกว่าความรู้ความเข้าใจระดับพื้นฐานก็คือ ตอนนี้หลินเยวียนเล่นเครื่องดนตรีได้ทุกประเภท แต่ไม่ได้เชี่ยวชาญในเครื่องดนตรีสักชิ้น เพียงแค่หยุดอยู่ในระดับที่เล่นได้เท่านั้น ทว่ารางวัลนี้สำหรับนักประพันธ์เพลงที่ชอบเรียบเรียงเพลงด้วยตัวเองอย่างหลินเยวียนแล้ว นับว่าใช้งานได้จริง เครื่องดนตรีมีตั้งกี่ชนิด ถ้าหากไม่มีรางวัลนี้จากระบบยากที่จะจินตนาการว่าหลินเยวียนจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะเรียนรู้เครื่องดนตรีทีละชนิด เพราะฉะนั้นหลินเยวียนไม่มีทางไม่พอใจรางวัลอย่างความสามารถพื้นฐานด้านดนตรีทุกชนิดอย่างแน่นอน ในทางกลับกัน หลินเยวียนรู้สึกว่าเปิดกล่องสมบัติทองแดงมาได้รางวัลระดับนี้ มูลค่าก็สูงมากแล้ว โชคดีมากทีเดียว หลินเยวียนตัดสินใจเปิดสามกล่องรวด เขาเอ่ยเสียงดังลั่น เปิดกล่องสมบัติทองแดงอีกใบ หลินเยวียนสัมผัสได้ถึงเสน่ห์ขององค์การถือโอกาสเปิดกล่องตั้งแต่ยังร้อน ก็เหมือนกับการจับสลากนั่นแหละ จับขึ้นมาติดต่อกันหลายครั้งถึงจะตื่นเต้น ติ๊งต่อง ระบบเปิดรางวัลจากกล่องสมบัติทองแดงใบที่สาม ยินดีด้วย host ได้รับทักษะการเขียนตัวอักษรระดับมืออาชีพ พอหรือบอ ทันทีที่เปิดกล่องสมบัติใบที่สาม ในห้วงสำนึกของหลินเยวียนก็พลันมีความรู้ด้านการเขียนตัวอักษรเพิ่มขึ้นมาในชั่วพริบตา นั่นหมายรวมทั้งการเขียนตัวอักษรด้วยพู่กัน และการเขียนตัวอักษรด้วยปากกา ทักษะการเขียนตัวอักษร ครั้งนี้หลินเยวียนรู้สึกประหลาดใจยิ่งขึ้นไปอีก แต่กลับไม่ได้ดีใจมากนัก เพราะเวลาของหลินเยวียนในตอนนี้ล้ำค่ายิ่ง เขาไม่สามารถสอนลูกศิษย์ครั้งละมากๆสอนนักเรียนคนโน้นคนนี้วาดภาพเพื่อหาเงินเหมือนกับแต่ก่อนได้แล้ว การเขียนตัวอักษรก็เช่นเดียวกัน ต่อให้สามารถเปิดสอนการเขียนตัวอักษรระดับมืออาชีพได้ แต่เขาก็ไม่สามารถไปเปิดสอนคลาสการเขียนตัวอักษรในมหาวิทยาลัยไหนได้ เพราะฉะนั้นประโยชน์เพียงอย่างเดียวของรางวัลนี้ คงจะอยู่ตรงที่หลังจากนี้เมื่อเขาแจกลายเซ็นให้กับคนอ่าน จะไม่ถูกคนอ่านหัวเราะเยาะอีกต่อไป ก็ดูแล้วกันว่านับแต่นี้เป็นต้นไปจะมีใครกล้าบอกว่าเขาลายมือเหมือนเด็กประถมอีก ไม่สิในเมื่อมีทักษะการเขียนตัวอักษรแล้วทำไมไม่จัดกิจกรรมแจกลายเซ็นซะเลยล่ะไม่แน่ว่าอาจเพิ่มยอดขายของเรื่องฆาตกรรมบนรถด่วนโอเรียนเอ็กซ์เพรสก็ได้หลินเยวียนตื่นเต้นแล้วอาจเป็นเพราะหลินเยวียนใส่ใจเรื่องที่ลายมือถูกเยาะเย้ยจริงๆจึงติดต่อจินมู่ไปทันทีและให้จินมู่นำหนังสือมาห้าสิบเล่ม เขาจะจัดกิจกรรมขายหนังสือแจกลายเซ็นอีกครั้งเพื่อลบคำสบประมาทเรื่องลายมือของตน ได้ครับทางจินมู่ตอบรับหลังจากวางสายหลินเยวียนก็มองไปยังกล่องสมบัติใบสุดท้ายจากระบบ กล่องสมบัติใบนี้เป็นกล่องสมบัติเงินเปิดกล่องสมบัติทองแดงติดต่อกันสามใบตอนนี้หลินเยวียนรู้สึกใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยากเปิดกล่องสมบัติเงินใบนี้เช่นกัน เปิดง่ายๆเลยเหรอแบบนี้เท่ากับเปิดสี่ใบรวดเลยนะหลินเยวียนกัดฟันเอ่ยบอกเปิดกล่องสมบัติสีเงิน ติ๊งต่องเสียงแจ้งเตือนจากระบบดังขึ้นเป็นครั้งที่สี่ยินดีด้วย host ได้รับรหัสคดีทั้งหมดของนักสืบโปโรหลังจากที่ระบบแจ้งเตือนหลินเยวียนก็ตะลึงงันที่แท้การเปิดกล่องสมบัติตั้งแต่ได้มาสดๆร้อนๆนั้นดีอย่างนี้นี่เอง ทั้งเพลงทั้งพื้นฐานด้านเครื่องดนตรีล้วนแต่ไม่เลวเลย แต่รางวัลจากกล่องสมบัติทองแดงรวมกันก็ยังเทียบไม่ได้กับรางวัลจากกล่องสมบัติเงินชิ้นนี้ นี่มันรหัสคดีของโปโรทั้งชุดเชียวนะต้องเข้าใจว่าก่อนหน้านี้หลินเยวียนสั่งผลิตนิยายทีละเรื่องแต่ละเรื่องต้องจ่ายเงินทั้งนั้นปรากฏว่าครั้งนี้ถึงกับดวงดีเป็นพิเศษเปิดได้นิยายรหัสคดีของโปโรทั้งชุด แค่นี้ก็รวมนิยายสืบสวนสอบสวนของคุณย่าไว้สามสิบกว่าเรื่องเชียวนะ ในนั้นรวมไปถึงผลงานชื่อดังระดับโลกอย่างฆาตกรรมบนลำน้ำไนล์ด้วยโชคหล่นทับแท้ๆสมแล้วที่เป็นกล่องสมบัติสีเงินหลินเยวียนรู้สึกอิ่มเอมใจเหลือเกินครั้งก่อนเปิดกล่องสมบัติเงินได้เรื่องสมุดมรณะเก็บไว้ให้อิงจือใช้ แต่ในแง่ของมูลค่าถึงจะเป็นรางวัลจากกล่องสมบัติเงินเหมือนกันแต่สมุดมรณะเทียบไม่ได้กับรหัสคดีของโปโรเลย ช่วยไม่ได้นิยายรหัสคดีของโปโรมีตั้งเยอะแยะตัวอย่างเช่นฆาตกรรมบนลำน้ำไนล์ที่เพิ่งกล่าวถึงไป คุณค่าของนิยายเรื่องนี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าฆาตกรรมบนรถด่วนโอเรียนเอ็กซ์เพรสเลย นอกจากนั้นก็ยังมีฆาตกรรม เอ บี ซี และฆาตกรรมบนชายหาดอีก นิยายเหล่านี้หากหยิบมาทีละเล่มย่อมไม่ใช่คู่แข่งของเรื่องฆาตกรรมบนรถด่วนโอเรียนเอ็กซ์เพรสแต่หากมาทั้งชุดแล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ชั่วชีวิตของอากาธาคริสตีเธอเผยแพร่ผลงานแนวสืบสวนสอบสวนราวแปดสิบเรื่อง ในนั้นเป็นนิยายสืบสวนสอบสวนซึ่งมีโปโรเป็นตัวเอกไปแล้วสามสิบแปดเรื่อง กล่าวอีกอย่างก็คือหลินเยวียอนมีรหัสคดีของโปโรทั้งชุดก็เท่ากับครึ่งหนึ่งของผลงานทั้งชีวิตของคุณย่าแน่นอนในนั้นไม่ได้หมายรวมถึงเรื่องจนศพสุดท้ายเพราะน่าเสียดายที่ในผลงานชิ้นนี้โปโรของพวกเราไม่ได้มีส่วนร่วม แต่ถึงอย่างนั้นหลินเยวียนก็ไม่ได้คาดหวังมากถึงขนาดนั้นแล้ว ถึงอย่างไรเมื่อตัดเรื่องฆาตกรรมบนรถด่วนโอเรียนเอ็กซ์เพรสและฆาตกรรมโรเจอร์แอร์ออกคอรอยซึ่งเผยแพร่ไปแล้วครั้งนี้หลินเยวียนได้รับผลงานของคุณย่าถึงสามสิบหกเรื่องในคราวเดียว เขาได้กำไรเต็มๆหลินเยวียนเริ่มวางแผนเวลาเผยแพร่รหัสคดีของโปโรของตนแล้ว เขาถึงขั้นพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะเผยแพร่รหัสคดีทั้งชุดในคราวเดียว แต่ขณะที่หลินเยวียนกำลังขบคิดอยู่นั้นจินมู่ก็ให้คนนำเรื่องฆาตกรรมบนรถด่วนโอเรียนเอ็กซ์เพรสซึ่งยังไม่ได้วางแผงห้าสิบเล่มเข้ามาในออฟฟิศ เริ่มเซ็นเลยแล้วกันหลินเยวียนหยิบปากกาบนโต๊ะขึ้นมาชูขวงตัวอักษรชอวัดเฉวียนคล้ายกับรูปแบบตัวอักษรชาวซูปรากฏลงบนหน้าแรกของนิยายและเป็นพื้นที่ว่างด้านล่างคำนิยมของคาเธอร์ เมื่อเซ็นชื่อเสร็จแล้วหลินเยวียนจึงนำไปให้จินมู่บรรจุกลับไปใหม่ จินมู่รับหนังสือมาตรวจสอบรอบหนึ่งตามสัญชาตญาณขณะเดียวกันก็เตรียมตัวเตรียมใจกับฟอนต์นักเรียนประถม เป็นที่รู้กันว่าลายมือของหัวหน้านั้นดูไม่ได้จริงๆผู้อ่านยอมรับโดยทั่วกันว่าเป็นลายมือของเด็กประถม ทว่ายามที่จินมู่เห็นลายเซ็นของหลินเยวียนในครั้งนี้ดวงตาของเขาก็พลันเบิกกว้าง ลายเซ็นนี้มีพลังและลื่นไหลน้ำหนักย้ำลงไปถึงด้านหลังแผ่นกระดาษประหนึ่งมังกรเคลื่อนตัวลายเส้นของปากกาและน้ำหมึกลากเลื้อยได้จังหวะแปลกใหม่เฉียบคมต่อเนื่องและพลิ้วไหวราวเต้นรำ เมื่อหันกลับไปมองเขาเห็นหลินเยวียนถือปากกาขีดขีดเขียนเขียนนามปากกาของตนตวัดเส้นสั้นบ้างยาวบ้างปราศจากท่วงท่าขณะเขียนลายมือนักเขียนประถมเฉกเช่นก่อนหน้านี้ จินมู่ตกตะลึงทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเหนื่อยใจขึ้นมาหรือว่าสิ่งที่หลินเยวียนเขียนก่อนหน้านี้จะเพียงเพื่อหลอกให้เขาดีใจ ตนก็ดันซื้อสมุดคัดลายมือมาให้หัวหน้าแล้วด้วยน่ากลัวว่าอาจารย์ที่ผลิตสมุดคัดลายมือเหล่านี้ออกมาฝีมืออาจไม่ได้เหนือไปกว่าหัวหน้าก็ได้ละมั้ง จุดจุดหนึ่งร้อนรนหรือที่รู้จักกันในชื่อเพลงทันเทอร์แทนเต้ประพันธ์โดยโรเบิร์ตโซลลิสขับร้องโดยกงหลินน่าเป็นเพลงซึ่งไม่มีเนื้อร้องแต่ใช้คำอุทานในการขับร้องเพื่อแสดงความรู้สึกร้อนรนและกระวนกระวายทั้งนี้ยังใช้เครื่องดนตรีหลากหลายชนิดในการประพันธ์เช่นเซิงแคนจีนตีขลุ่ยจีนหยางฉินไวโอลินเป็นต้น ตอนที่สามร้อยสามสิบสามเจ้าแก่ถูกขวงแกล้งคนอ่านอีกแล้ว เมื่อก่อนจินมู่นับว่าเป็นคนมีหน้ามีตาให้ความสนใจกับความรู้ด้านวัฒนธรรมมากทีเดียว เพียงปราดเดียวเขาก็มองออกว่าตัวอักษรของหลินเยวียนนั้นไม่ธรรมดา คนทั่วไปหากไม่ได้ผ่านการฝึกฝนมาเป็นระยะเวลาหนึ่งย่อมไม่มีทางแตะถึงระดับนี้ได้หรอกดูลายเส้นอิสระได้ดังใจนี่สิดูฝีมือของผู้ช่ำชองจับปากกาเขียนตัวอักษร หัวหน้าต้องเป็นปรมาจารย์ด้านการเขียนตัวอักษรไม่ผิดแน่เพราะต่อให้ใช้สามัญสำนึกเพียงเล็กน้อยก็จะรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่การเขียนตัวอักษรของคนคนหนึ่งจะเปลี่ยนจากนักเรียนประถมเป็นผู้เชี่ยวชาญได้ภายในระยะเวลาอันสั้นงั้นทำไมก่อนหน้านี้ลายมือของหัวหน้าถึงได้น่าเกลียดแบบนั้นล่ะ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวก่อนหน้านี้หลินเยวียนจงใจใช้ลายมือเด็กประถมแกล้งหยอกทุกคนตนคาดการไว้ไม่ผิดหัวใจของคนที่เล่นรูปแบบผู้เล่าเรื่องที่เชื่อถือไม่ได้กับผู้อ่านนั้นไม่ได้ใส่ซื่อบริสุทธิ์อะไรหรอกโดยเฉพาะคนที่คิดค้นรูปแบบผู้เล่าเรื่องที่เชื่อถือไม่ได้อย่างถูกขวงถ้าผ่าหัวใจออกมาดูคงเต็มไปด้วยสีดำเป็นการกลั่นแกล้งทั้งนั้นก่อนหน้านี้ฉันคิดว่าหัวหน้าที่สมบูรณ์แบบเกือบทุกด้านก็มีจุดด้อยตรงที่ลายมือเหมือนเด็กประถมที่ไหนได้หัวหน้าจงใจแกล้งฉันนี่เอง ลองมาคิดดูให้ดีก็จริงฝีมือการวาดภาพของหัวหน้าสูงถึงขนาดนั้นแถมยังเชี่ยวชาญการประพันธ์เพลงเขียนนิยายหรือเขียนบทภาพยนตร์ก็ล้วนสันทัดถึงขั้นมีฝีมือด้านศิลปะทุกแขนงคนแบบนี้จะไม่มีพื้นฐานด้านการเขียนตัวอักษรเชียวหรือต้องเข้าใจว่าศิลปินหลายคนจำเป็นต้องผ่านการฝึกฝนลำพังของอย่างการเขียนตัวอักษรทุกคนต่างก็ต้องเริ่มจากศิลปะแขนงนี้มาตั้งแต่สมัยเรียน หัวหน้าไม่มีจุดอ่อนจริงด้วยจินมู่คิดเช่นนี้จึงก้มหน้าก้มตาเก็บหนังสือที่หลินเยวียนเซ็นเสร็จแล้วออกไปก่อนจะส่งกลับไปยังสำนักพิมพ์ ในวันต่อมาหนังสือเหล่านี้ถูกปะปนไปกับสินค้าล็อตใหม่ที่เพิ่งตีพิมพ์และกระจายไปตามช่องทางต่างๆในขณะเดียวกันคลังหนังสือซิลเวอร์บลูใช้วิธีโปรโมทว่าหนังสือที่มีลายเซ็นของชูคงจะวางแผงขายแบบสุ่มเช่นเดียวกับเรื่องฆาตกรรมโรเจอร์แอคคอรอย คนที่ซื้อหนังสือยังคงมีอีกมากไม่นานก็มีผู้โชคดีได้รับหนังสือพร้อมลายเซ็นของชูขวง ผู้โชคดีคนนี้ใช้นามแฝงว่าเจี้ยนฮุยชาวเน็ตผู้โชคดีคนนี้เป็นชาวฉีหลังจากที่ได้รับเรื่องฆาตกรรมบนรถด่วนโอเรียนเอ็กซ์เพรสพร้อมลายเซ็นของชูขวงเล่มแรกก็โพสต์ลงบนบล็อกด้วยความตื่นเต้น อ่าผมได้ลายเซ็นเจ้าแก่ถูกขวงแล้ว จะเก็บไว้เป็นมรดกตกทอดของตระกูล เดิมทีก่อนหน้านี้เป็นชาวเน็ตธรรมดาคนหนึ่ง ในชั่วพริบตาเดียวก็กลายเป็นที่อิจฉาของใครหลายคน ขออิจฉาด้วยชื่อจริงผมชื่อจางเหวยจะเรียกผมว่าอาเหวยก็ได้ ฮอรุกได้ลายเซ็นของถูกขวงจริงๆด้วยว่ากันว่าฆาตกรรมบนรถด่วนโอเรียนเอ็กซ์เพรสที่ตีพิมพ์ออกมาทั้งหมดมีแค่ห้าสิบเล่มเท่านั้นที่มีลายเซ็นถ้าซื้อได้เล่มที่มีลายเซ็นก็ต้องดวงดีมากจริงๆจริงหรือหลอกไม่มีหลักฐานไม่เชื่อนะแน่ใจใช่ไหมว่าไม่หลอกได้จริงหรือเปล่าคุณเป็นคนแรกที่ประกาศตัวว่าได้หนังสือพร้อมลายเซ็นไหนอวดให้ดูหน่อยสิครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรผมเสนอให้ ห้าพัน ชาวเน็ตที่คอมเมนต์เช่นนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นลูกเศรษฐี ทันทีที่เจี้ยนฮุยเห็นคอมเมนต์ว่ามีหลายคนคิดว่าตนโกหกจึงเพิ่มโพสต์ต่อจากนั้นเป็นภาพทั้งหมดเก้าภาพเก้าภาพนี้เป็นภาพปกใหม่ล่าสุดของเรื่องฆาตกรรมบนรถด่วนโอเรียนเอ็กซ์เพรสจากมุมต่างๆรวมไปถึงหน้าที่มีลายเซ็นของชูขวง ทีนี้คงเชื่อแล้วสินะในใจของเจี้ยนฮุยกระหยิ่มยิ้มย่องขณะเดียวกันก็ตอบกลับชาวเน็ตที่น่าจะเป็นลูกเศรษฐี ผมไม่คิดจะขายครับผมเป็นแฟนคลับของชูขวงหลังจากนี้ก็จะเก็บไว้ครับสิ่งที่ทำให้เจี้ยนฮุยประหลาดใจก็คือลูกเศรษฐีคนนั้นตอบกลับเจี้ยนฮุยว่า ผมก็ไม่คิดจะซื้อแล้วเหมือนกันเจ้าของโพสต์น่าจะถูกร้านหลอกแล้วล่ะครับนี่ไม่ใช่ลายเซ็นของชูขวงเจี้ยนฮุยชะงักในตอนนั้นคอมเมนต์ก็ปรากฏเพิ่มขึ้นโดยพูดเหมือนกับลูกเศรษฐีคนนั้น ลายเซ็นปลอมลายเซ็นของชูขวงสวยขนาดนี้ซะที่ไหนกันล่ะครั้งก่อนเรื่องฆาตกรรมโรเจอร์แอคคอรอยปล่อยมาถูขวงก็แจกลายเซ็นไม่ใช่เหรอลายมือเหมือนเด็กประถมซะขนาดนั้นเดี๋ยวฉันโพสต์รูปให้ดูเลยดีกว่าตอนนั้นในเน็ตมีคนเคยโพสต์มีชาวเน็ตโพสต์รูปฆาตกรรมโรเจอร์แอคคอรอยเวอร์ชันมีลายเซ็นของถูขวงนี่เป็นลายเซ็นจริงที่คลังหนังสือซิลเวอร์บลูรับรองในตอนนั้นทางคลังหนังสือซิลเวอร์บลูยังแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่โพสต์ภาพนี้เลย เห็นหรือยังนี่แหละคือลายเซ็นที่แท้จริงของชูขวงสงสารเจ้าของโพสต์บางทีร้านหนังสือสักร้านอาจคิดอยากหลอกลวงผู้บริโภคหาคนมาเซ็นลายเซ็นปลอมแล้วมั้งพฤติกรรมแบบนี้แย่มากเจ้าของโพสต์ไปเรียกร้องสิทธิที่ร้านเลยดูถ้าเจ้าของโพสต์จะไม่รู้เรื่องนี้เรื่องคนที่ติดตามฆาตกรรมโรเจอร์แอคคอรอยเวอร์ชันมีลายเซ็นจะรู้ว่าลายมือของชูขวงสู้นักเรียนประถมไม่ได้ด้วยซ้ำอัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวเมื่อเจี้ยนฮุยเปรียบเทียบลายเซ็นในหน้ารองของเรื่องฆาตกรรมโรเจอร์แอคคอรอยสีหน้าของเขาก็ค่อยๆหม่นลง ถึงแม้ลายเซ็นบนฆาตกรรมบนรถด่วนโอเรียนเอ็กซ์เพรสจะสวยกว่าแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ลายเซ็นของชูขวงจริงๆถ้าหากไม่ใช่ลายเซ็นของชูขวงเองอย่างนั้นสิ่งที่เรียกว่าหนังสือพร้อมลายเซ็นก็ไม่มีความหมายอะไร เมื่อคิดเช่นนี้เจี้ยนฮุยแทบอยากไปคิดบัญชีกับทางร้านตามที่ชาวเน็ตแนะนำ ปรากฏว่าในตอนนั้นเองบัญชีทางการบนบล็อกของคลังหนังสือซิลเวอร์บลูก็แท็กเจี้ยนฮุยพร้อมทั้งอธิบาย ฆาตกรรมบนรถด่วนโอเรียนเอ็กซ์เพรสเล่มนี้เป็นหนังสือพร้อมลายเซ็นที่อาจารย์ชูขวงเซ็นด้วยตัวเองทุกท่านไม่ต้องสงสัยส่วนเหตุผลว่าทำไมลายมือถึงต่างจากครั้งก่อนตอนที่แผนกบรรณาธิการของเราได้รับหนังสือพร้อมลายเซ็นนี้ก็งงไปเช่นกันทุกท่านคงต้องไปสัมภาษณ์อาจารย์ชูขวงเองอีโมจิน้องหมายิ้มกรุ้มกริ่มเจี้ยนฮุยเขารู้สึกราวกับตกจากสวรรค์ลงนรกจากนั้นก็กลับขึ้นสวรรค์อีกครั้ง สำนักพิมพ์บอกแล้วว่านี่เป็นหนังสือที่อาจารย์ชูขวงเซ็นด้วยตัวเองจะเป็นลายเซ็นปลอมไปได้ยังไง โอ้โหเป็นของจริงเหรอเนี่ยลูกเศรษฐีคนก่อนหน้านี้เห็นว่าบัญชีทางการออกมาอธิบายแล้วจึงรีบมาคอมเมนต์ยังบล็อกของเจี้ยนฮุย ครั้งนี้ลายเซ็นของอาจารย์ถูขวงสวยมาก ถ้าเจ้าของโพสต์โอเคจะขายแล้วก็ผมยินดีจ่ายหนึ่งหมื่น ลูกเศรษฐีคนนี้เสนอราคาที่สูงกว่าในทันที ชาวเน็ตคนอื่นๆทั้งตกใจทั้งฉงนใจ นี่เป็นลายเซ็นของอาจารย์ถูขวงจริงๆ แน่ใจแล้วใช่ไหมว่าสำนักพิมพ์ไม่ได้เข้าใจผิด ลายเซ็นของถูขวงไม่ใช่แบบนี้เหรอ แนบรูปลายเซ็นจากฆาตกรรมโรเจอร์แอคคอรอย หา ถูขวงหาคนมาเซ็นแทน เพราะครั้งก่อนถูกคนเยาะเย้ย เออผมสงสัยว่าครั้งก่อนถูขวงจงใจทำให้ตัวอักษรดูขยุกขยิก ลายมือครั้งนี้สวยสุดๆไปเลย ลายเซ็นนี้สวยกว่าลายมือของอาจารย์สอนเขียนตัวอักษรของฉันอีก อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว ระหว่างที่ชาวเน็ตถกเถียงกันก็มีผู้โชคดีซึ่งได้รับหนังสือพร้อมลายเซ็นอีกสองคนโพสต์รูปลายเซ็นในฆาตกรรมบนรถด่วนโอเรียนเอ็กซ์เพรส เป็นตัวอักษรเชาซูเหมือนกัน ลายเส้นเหมือนกับภาพของเจี้ยนฮุยไม่มีผิดเพี้ยน มีเพียงรูปร่างตัวอักษรที่ต่างไปเล็กน้อย ราวกับผู้เซ็นตั้งใจออกแบบเช่นนั้น ครั้งนี้ไม่ต้องรอให้ชาวเน็ตพากันงุนงง คลังหนังสือซิลเวอร์บลูรีบออกมารับรองทันที ทั้งสองภาพนี้เป็นหนังสือพร้อมลายเซ็นของจริง ยินดีกับแฟนหนังสือทั้งสองท่านที่ได้รับหนังสือพร้อมลายเซ็นของถูขวง คลังหนังสือซิลเวอร์บลูทำงานอย่างหนักเพื่อการรับรองลายเซ็นนี้ ถูขวงคล้ายกับว่าจะแบ่งรับงานจากคลังหนังสือซิลเวอร์บลูบนบัญชีผู้ใช้บนปู้ลั่วของถูขวง ก็โพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆท่ามกลางความตื่นตกใจและสับสนของชาวเน็ต ถูขวง นิ้วมือเรียวสวยถือปากกาหมึกซึม ขีดเขียนอักขระด้วยท่วงท่าช่ำชอง หลังจากนั้นความเร็วของมือนี้ก็เปลี่ยนไปรูปแบบอื่นของคำว่า ถูขวง ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ข้อความที่แนบมาพร้อมกับวิดีโอก็คือ ช่วงนี้พยายามฝึกเขียนตัวอักษรอย่างหนัก ดูเหมือนจะมีการพัฒนาครับ ผู้อ่านและแฟนคลับถึงได้ตระหนักว่า เจ้าแก่ถูขวงเริ่มแกล้งทุกคนอีกแล้ว